เธอมีแฟนคลับเยอะ เธอได้โหวตยังไง เธอก็ได้เข้าอยู่แล้ว นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย ก็อยากจะบอกว่าอยากให้คิดสักนิดนึงว่าคนที่จะเขาอยากให้มองในมุมของความเป็นจริงว่า กว่าที่คุณจะ คนคนหนึ่งเขาจะมีแฟนคลับได้อะ เขาต้องใช้ความพยายามแค่ไหน แฟนคลับมันไม่ได้เสกขึ้นมาได้ มันไม่ใช่ว่านอนอยู่แล้วตื่นมาแล้วก็จะมีคนมารักเรา มีคนมาชอบเรา มีคนมาติดตามเรา ทุกอย่างมันต้องใช้ความพยายาม ใช้ความเป็นตัวเอง มีเวลานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แล้วก็ใช้ความใส่ใจด้วย กว่าที่พี่ฟ้าจะอยู่ตรงจุดนี้ได้ ก็บอกว่าบอกเลยว่ามันก็ ผ่านอะไรมาเยอะมาก แล้วมันก็เหนื่อยอยู่พอสมควร เราจะประสบความสำเร็จหรือไปได้ไกลมากแค่ไหน แค่รู้สึกว่าเราอะทำเต็มที่ที่สุดแล้ว แล้วก็ทำ ทำทุกวันให้มันดี ฟ้าพูดเลยนะ การเป็นศิลปินแล้วจะก้าวเข้ามาเป็นนางงามอะโคตรยากเลยอะ ยากมาก ที่เคยพูดว่าอ๋อมันไม่ยากค่ะ ขอเปลี่ยนคำเลยว่ามันโคตรยาก ยากจริงๆ มันอ่อนแอไม่ได้ การประกวดมันต้องสตรองมากๆ โดยเฉพาะการที่จะมาเป็นนางงาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ได้ มันคุณต้องเก่ง คุณต้องแข็งแรง คุณต้องแบบ รอบด้าน ทุกอย่างคุณต้องแบบต้องดีจริงๆอะ เราพย เราพยายามที่จะพุชตัวเองแบบเปลี่ยนจากศิลปิน จะทำยังไงให้แบบ เป็นศิลปินที่คนมองว่าเป็นนางงามได้อะไรเงี้ย จริงๆอะ ร่างกายเราอะไม่ได้ไม่ได้แข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์ พอแบบการมาเก็บตัวเงี้ย ทุกคนเชื่อไหมว่า บางครั้งมันร้อนมาก มันเหนื่อยมาก มันแบบ แต่สู้มาก อีกแล้ว ไม่ได้อยากร้องอะ อยากพูด เพราะเดี๋ยวเราร้องเดี๋ยวก็จะหาว่าเราแบบอ่อนแออีก จริงๆอะเป็นคนที่แพ้แดด แพ้ฝุ่น แพ้อากาศ จะเป็นคนที่ร่างกายก็จะไม่ค่อยแบบแข็งแรงร้อยเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ แต่พอเราประกวดใช่ไหม ในขณะที่ทุกคนถ่ายรูปอยู่ ทำกิจกรรมอยู่อะ มันก็ร้อนเท่ากันอะ ทุกคนเหนื่อยเท่ากัน ก็เลยไม่อยากที่จะแบบ อ่อนแอ ต้องสู้ โอ้ยพี่ฟ้าไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยเลย พี่ฟ้าไม่เคยด้วย จริงๆก็เหนื่อยค่ะ พูดตรงๆ <laughs> แต่แค่ไม่อยากพูดเพราะว่า ไม่อยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเราไม่คู่ควรที่จะอยู่ตรงนี้ คุณต้องแบบเตรียมร่างกาย เตรียมความพร้อม ให้ดี เพราะว่าการที่มาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันมีหลายคนที่อยากมาอยู่ตรงนี้ อยากมาทำตรงนี้ มากมาย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวเองให้